สวัสดีครับสำหรับ ลูกเพจเต้พลังใจครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เต้ทำดูดวงประจำวันเกิด ว่าจะเป็นทุกวันแล้วก็จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับก็สำหรับตอนนี้ก็เป็นของคนเกิดวันเสาร์ครับและสำหรับวันเสาร์เนี่ยเต้จะดูทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้อง present ไพ่ก่อนนี่ไพ่ทำขวัญ เป็นไพ่ของคนไทยสร้างเลยนะครับ มีความสวยงามมากๆในไพ่บอกถึงวิถีชีวิตของคนไทยทั้งหมดเลยเวลาดูเราเห็นชัดเจนดีนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับของคนเกิดวันเสาร์ตั้งสมาธิก่อนเดี๋ยวขอสับไพ่สักครู่ครับตั้งสมาธิหลับตาให้ดีนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันสำหรับคนเกิดวันเสาร์ เดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร เราจะมาเริ่มที่ การงานก่อนดูซิว่าการงานนี่จะเป็นยังไงบ้าง ดูซิคนเกิดวันเสาร์เนี้ยการงานช่วงนี้เป็นอย่างไร สำหรับคนที่มีงานนะสงเกิดวันเสาร์เนี่ย มันเริ่มเหมือนได้จับ งานอะไรบางอย่างมีความรับผิดชอบมากขึ้น เริ่มจะต้องทำอะไรด้วยตัวเองมากขึ้น เริ่มมีความรับผิดชอบที่เหมือนได้งานชิ้นบางชิ้นเนี่ยที่เราต้องรับผิดชอบเองดูแลโปรเจกต์เองอันนี้จะต้องเหมือนเป็นการวัดความสามารถเราพอสมควรอยู่เหมือนกัน แต่สำหรับคนที่ยังเริ่มหางานนะ เริ่มได้งานเหมือนกันเอาใจช่วยด้วยเนี่ยมันเริ่ม ได้งานบางอย่างเข้ามามีงานบางอย่างเข้ามาที่เราต้องการหรือเราไปสมัครเอาไว้ ดังนั้นมันเป็นการเริ่มต้นที่ดี ดูสิไพ่บอกเลย เนี่ยมันมีเริ่มแบบสำหรับคนที่มีงานเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการได้จับมันเริ่มมีความซีเรียสมันเริ่มมีความจริงจังมันเริ่มมีเรื่องของการ จริงจังกับงานมากขึ้นไม่ชิวๆแบบเดิมแล้วเพราะเรารับผิดชอบงาน เราจะต้องทำให้มันให้เต็มที่และผลจะเป็นยังไงดูสิผลเป็นยังไง ผลมันก็โอเคอยู่นะแต่อย่าไปอะไรกับมันมากมายอย่าไปคาดหวังเยอะเพราะว่ามันยังไม่ส่งผลณปัจจุบันมากเท่าไหร่แต่มันส่งผลในอนาคตแน่นอนอย่าไป คาดหวังเยอะว่าโหได้ต้องได้ใจทุกคนได้ใจหัวหน้าได้เงินมากๆอะไรอย่าไปคิดอะไรใหญ่โตขนาดนั้นแต่มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมากว่าเราทำงานหนักอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย ดังนั้น สู้ๆต่อไปอย่าไปซีเรียส เนาะ สำหรับคนที่ไม่มีงานหรือกำลังหางานเนี่ยก็เริ่มต้นเยอะแหละนะค่อยๆเป็นค่อยไป เดี๋ยวมันได้งานอยู่แล้วมันมีเกณฑ์ที่ได้งานเนาะเอาใจช่วย ต่อไปมาดูเรื่องของการเงินกันดีกว่ามาดูซิการเงินเป็นยังไง การเงินช่วงนี้ระวังเหมือนกันนะการใช้จ่ายการหยิบยืม เรื่องของครอบครัวเรื่องของค่าใช้จ่ายครอบครัวหรือคนรอบข้าง เราห่วงเขาไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยให้ยืมจ่ายแทนคนนู้นจ่ายแทนคนนี้หรือ มันมีเรื่องใช้จ่ายเยอะ มันมีใช้จ่ายเยอะคนรอบข้างเยอะไปซะหมดอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังให้ดี จะต้องคุมให้ดีเพราะว่าไม่งั้นน่ะตัวเราก็จะลำบากพอสมควรเหมือนกันเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่เราจะได้เงินมาและมีเกณฑ์ที่เราต้องใช้เงินเยอะพอสมควรเหมือนกัน ดังนั้น ระวังให้ดีนะระวังให้ดีเรื่องของการเงิน ต่อไป เราจะมาดูเรื่องของความรักกันดีกว่าสำหรับคนเกิดวันเสาร์เอาคนโสดก่อนแล้วกันนะคนโสดก่อน ดูซิว่าคนโสดเป็นไงเรื่องของความรัก ความรักช่วงนี้เป็นเรื่องของ ระวังคนเก่าๆเหมือนกันนะคนเก่าๆที่เราเคยคบแล้วเคยมีปัญหากันมามันเริ่มแวะเวียนเข้ามาอะไรแบบเนี้ย จะต้องดูให้ดีว่าเราพร้อมไหมสำหรับคนเก่าที่เราเคยคบมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มมีการ return หรือเปล่ามันเริ่มมีเชื้อไฟเก่าๆหรือเปล่า มันอาจจะเกิดเพราะความสงสารหรือเปล่าเนี่ยต้องดูให้ดีเหมือนกันนะสำหรับคนที่โสด มันจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม คนใหม่ๆต้องรออีกหน่อยแต่คนเก่าๆมันเริ่มมีใจเข้ามามันเริ่มมีการแบบมาของ้อขอคืนดีอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเดือนนี้ต้องระวังให้ดีเหมือนกันมันมีเกณฑ์ มีเกณฑ์อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูของคนที่มีคู่ที่ว่าเป็นยังไงเนาะดูที่คนมีคู่เป็นไงบ้าง ปั๊บ โอ้คนมีคู่ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่ ต้องระวังเรื่องของการทดสอบจิตใจอะไรบางอย่างเรื่องของความรัก ทดสอบความรักแบบจริงจังเริ่มจริงจังมากขึ้นเริ่มจริงใจมากขึ้น อาจจะมีเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งการ ไม่เข้าใจกันการใช้อารมณ์อะไรแบบนี้ต้องระวังให้ดีนะดูสิไพ่บอกเลยเพิ่มอีก เนี่ยมันเกิดจากการคาดหวัง นี่เราคบมาขนาดนี้แล้ว ทำไมไม่เป็นแบบนี้ ทำไมไม่ทำแบบนั้นถ้าใครยังไม่แต่งงานทำไมไม่แต่งงานสักทีอะไรแบบนี้มันเริ่มมีความคาดหวังในใจตัวเองในใจที่แฟนมันเลยทำให้เกิดทะเลาะเบาะแว้งต้องระวังเหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูซิว่าไพ่บอกอะไรอีก ดังนั้น ไพ่บอกว่า เป็นไปได้ ต้องรู้จักถอยสักก้าวหนึ่ง ไปหาอะไรทำเลย ทั้งคู่ แยกกันสักหน่อยแต่ไม่ใช่แยกห่างหายกันไปเลยนะงั้นมันจะไม่ดีแต่เพียงแค่ว่าห่างกันสักพักห่างกันสักแป๊บเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง ดังนั้นก็เป็นช่วงของการดูใจตัวเองเยอะๆดูเขาเยอะๆมองเขาเยอะๆว่าเขาต้องการอะไรเขารู้สึกยังไงอะไรแบบเนี้ยเรื่องความรักต้องดูให้ดีนะเอาใจช่วยเหมือนกันสำหรับเดือนหน้ามาเอาเป็นว่าเป็นเรื่องของการระวังก็แล้วกัน ระวังระแวดระวังให้ดีสำหรับเรื่องของคู่ของเรา เอาใจช่วย ไม่อยากให้มันเกิดอะไรขึ้นหรอกแต่ถ้าเราระวังให้ดีเราใส่ใจเขามากขึ้นมันก็ย่อมดีกับคู่เราเช่นกันครับ การงานการเงินความรักสุขภาพเราดูสุขภาพดีกว่าคนเกิดวันเสาร์ที่สุขภาพเป็นยังไงปั๊บ โอ้โหสุขภาพมาเรื่องการกินเหมือนอันดับหนึ่งเลยเห็นไหมอาจจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของอาหารการกินเข้าไปอาจจะทำให้ส่งผลไม่ดีกับร่างกายอยู่พอสมควรจะต้องดูเรื่องของอาหารการกินให้ดีเหมือนกัน อาจจะเป็นเรื่องของการกินไม่เลือก มีอะไรก็กิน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 ไปอะไรเงี้ยไม่ได้มองว่าสิ่งที่เรากินไปเนี่ยมีประโยชน์ตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยดังนั้นต้องเตือนตัวเองให้ดีเรื่องของอาหารการกินมันอาจจะส่งผลในอนาคตได้เหมือนกันเพราะว่าเหมือนเดือนนี้เป็นเดือนที่เรา ทำอะไรแบบหลากหลายทำนู่นทำนี่ทำเรื่องของความรักก็มีความเครียดหนุนนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเลยกินกินกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันต้องระวังให้ดีดังนั้น หันมาดูแลตัวเองให้ ดีแล้วกันเพราะเดือนนี้คือภาพรวมอ่ะมันไม่ได้เป็นโรคภัยอะไรมากมายแต่มันเป็นเรื่องของต้องระวังและอนาคตมันจะผลไม่ดีแน่นอนถ้าเราเป็นแบบนี้เนาะเอาใจช่วย เรามาดูภาพรวมผลสรุปกันดีกว่าว่าเดือนนี้เป็นอย่างไรดูสิไพ่ว่าไงบ้าง โอ้ภาพรวม ภาพรวม ภาพรวม ก็นี่แหละเนี่ยมาขึ้นเรื่องเงินอีกแล้ว นะเรื่องขึ้นเรื่องเงินอีกแล้วสำหรับการยืมเงินการคนเข้ามาเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยมาคนเนี่ยมาการเงินมาเก็บนะคีบเก็บ และอนาคตมันมีเรื่องต้องใช้เยอะเหมือนกันดังนั้นคิดที่ดีก็แล้วกันสำหรับเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่ขึ้นมาอีกแล้วก็ขอย้ำอีกรอบก็แล้วกันว่า ดูแลเรื่องการเงินให้ดี รู้จักเก็บรู้จักออม และก็สแกนคนให้ดีว่าถึงแม้จะเป็นคนใกล้ตัวก็ตามแต่เราก็ต้องเอาตัวเองให้รอดเหมือนกัน ฝากเพียงเท่านี้นะภาพรวมสำหรับคนเกิดวันเสาร์เนี่ย ก็เอาใจช่วยจริงๆก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้แหละก็สามารถติดตามเต้พลังใจได้ทั้งเพจทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ไปกดไลค์กด Subscribe แชร์เยอะๆสั่นกระดิ่งด้วยนะวันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้แหละ สำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณมากเลยอนุโมทนาบุญ